สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องของดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ซึ่งทุกคนน่ะ น่าจะได้ใช้นะครับ น่าจะได้ใช้หรือได้เคยผ่านมือมาแล้วเรียบร้อยนะครับ มันจะใช้หลักๆเลยจะมีแบบ สามเศษหนึ่งส่วนสองหลัก นี่คือที่มีใช้ในท้องตลาดโดยทั่วๆไปเลยนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่า เป็นตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบพิมพ์นิยมเลยอะเอาว่าง่ายๆอย่างนั้นนะครับ ซึ่งในลักษณะของสามเศษหนึ่งส่วนสองหลักเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับสามหลัก ก็คือตัวเลขของมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เลขศูนย์ นะครับ ไปจนถึง เลขเก้า อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะเป็นในลักษณะเนี้ยนี่คือ ในส่วนของตัวสามหลักที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วหลักสุดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นในที่นี้ก็จะเป็นหลักซึ่งเป็นหลักพันนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เลขศูนย์ไปจนถึง เลขหนึ่ง ในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นค่าแม็กซิมัมของมันนะครับ ตรงเนี้ยนับตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ไปจนถึงหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ยนะครับ สามารถแสดงค่าตัวเลขได้ประมาณ สองพัน เขา นะครับ ก็คือการนับได้เท่ากับ สองพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราจึงเรียกตัวเนี้ยนะครับ ชุดเนี้ย ว่า สามหลัก ส่วนตัวนี้นะครับ หนึ่งส่วนสองเนี่ยนะครับ ก็คือค่าแม็กซิมัมของมันตัวบนเนี่ยนะครับ เป็นค่าแม็ก ก็คือจะมีค่าสูงสุดได้แค่หนึ่ง นะครับ แล้วมันมีค่า ตัวเนี้ย มันมีอยู่การนับอยู่สองเขานะครับ หรือประมาณสองครั้งหรือว่า ไอ้ตัวเนี้ยก็คือกลายเป็นเป็นไปได้คือศูนย์กับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักนี้ มันก็จะมี ค่าเท่ากับศูนย์หรือว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือลักษณะการนับ ดังนั้น เราก็จะเห็นมิเตอร์นะครับ พวกนี้มีค่าสูงสุดแสดงได้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดภายในนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ ไอ ซี เบอร์ ไอ ซี แอล เจ็ดหนึ่งศูนย์หก หรือ เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด ก็ได้นะครับ ก็คือจะเป็นเบอร์ เจ็ดหนึ่งศูนย์หก หรือเบอร์ เจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ด ได้เหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนแรกนะครับ ก็โดยปกตินะครับ สัญญาณที่เป็นสัญญาณจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันก็จะมีในลักษณะของสัญญาณที่เป็นสัญญาณที่เป็นแบบอนาล็อก นะครับ แล้วก็เป็นทั้งสัญญาณที่เป็นดิจิตอลนะครับ โดยในลักษณะนะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเราจะต้องมีการตรวจเช็คหรือว่ามีการวัด โดยละเอียดนะครับ แต่ในเคสของอนาล็อกเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะยากที่ในการควบคุมนะครับ ดังนั้นนะครับ ในลักษณะนี้เนี่ยนะครับเขาจึงต้องทำการแปลงโดยลักษณะของ ลักษณะของสัญญาณอนาล็อกเนี่ยคุณลองสังเกตดูนะครับ ว่าเวลาสัญญาณอนาล็อกเนี่ยมันไปเจอกับพวกสัญญาณรบกวน อี เอ็ม เอฟ ก็คือ Electromagnetic Interference นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นสัญญาณรบกวนเนี่ยนะครับ ผลที่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดภาพ ที่เป็นลักษณะนี้ก็คือสัญญาณอนาล็อกมีการรบกวน ดังนั้นเราจึงมีหรือว่าเราจึงสร้างเครื่องมือวัดที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ในลักษณะของดิจิตอลเนี่ยถามว่าสัญญาณรบกวนมันยังมีไหมนะครับ มันก็มีนะเนี่ยคุณลองสังเกตดูตรง logic ศูนย์กับ logic หนึ่งนะครับ เนี่ยสัญญาณรบกวนมีอยู่นะครับ แต่ มันสื่อความหมายได้ว่า ถ้าต่ำกว่าแรงดันเท่าไหร่มันคือศูนย์ถ้าสูงกว่าแรงดันเท่าไหร่มันคือหนึ่งมันไม่ได้สนใจในลักษณะของสัญญาณรบกวนที่ขี่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้น ตัวดิจิตอลเนี่ยมันจึงตัดปัญหาหรือลดปัญหาของสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นกับระบบได้นะครับ อันนี้ก็คือ มันเป็นข้อดีนะครับ เป็นข้อดีของการจัดการกับสัญญาณดิจิตอลนะครับ ดังนั้นเครื่องมือวัด รุ่นใหม่ๆนะครับ มันจึงเป็นในลักษณะของการใช้สัญญาณดิจิตอลเพื่อมาจากการแก้ปัญหาในส่วนของสัญญาณรบกวนนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นโดยทั่วไปเลยนะครับ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้นะครับ มาดูกันนะครับ ในลักษณะของดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าในส่วนของดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ย มันมีเรื่องของนะครับ ข้อดีของมันเนี่ยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับไอตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ย มันจะสามารถวัดได้ค่อนข้างละเอียด แต่ว่าในที่นี้นะครับเขาบอกว่ามิเตอร์โดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันจะใช้ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ ตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยมันก็จะไม่ใช้พลังงานมากมายนักนะครับ การใช้งานโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ถ้านะครับถ้าเป็นมิเตอร์แบบเข็มเนาะ ถ้าเป็นการวัดแรงดันอะไรพวกนี้ไม่ใช้งานแบตเตอรี่เลย มันจะมีเฉพาะในส่วนของตัวโอห์มมิเตอร์นะครับ ถึงจะมี การใช้งานในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีใช้งานแบตเตอรี่เกือบทุกย่านวัดนะครับ แต่ในส่วนของข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเป็นมิเตอร์ที่เป็นแบบดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่า มันมีค่า high resistance นะครับตัวนี้นะครับ มีค่าความต้านทานสูง โดยมันจะมีสูงประมาณนะครับ ไล่ไปตั้งแต่หนึ่งเมกจนถึงบางรุ่นไล่ไปจนถึงสิบเมกนะครับ ซึ่งในลักษณะนี้นะครับ มันจะไม่มีผลกระทบกับวงจรที่เราจะเอาไปใช้ในการตรวจสอบเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ถ้าความต้านทานภายในสูงเนี่ย มันก็สภาวะความเป็นโหลดก็จะมีค่าต่ำนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ ปกติทำไมมิเตอร์ทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันจะมีย่านวัด สองร้อย สองพัน ยี่สิบ แล้วก็ สองร้อยโวลต์ หกร้อยโวลต์ อ่า อันนี้คือตัวเลขที่คุณมักจะเห็นโดยทั่วๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ มักจะลงด้วยเลขสอง ทำไมมันถึงลงท้ายด้วยเลขสอง เนี่ย สองร้อย สองพัน ยี่สิบ แล้วก็สองร้อยโวลต์นะครับ หรือ เอ ซี สองร้อยโวลต์ ดี ซี สองร้อยไมโครแอมป์ สองพันไมโครแอมป์ อะไรในลักษณะเนี้ย พวกเราว่าทำไมมันถึงลงด้วยตัวเลขตัวนี้ครับ เหตุผลนะครับ มันเป็นเพราะว่าในส่วนของตัวเครื่องมือวัดตัวนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมพูดก็คือมันมีตัวเลขนับค่าสูงสุดนะครับ ตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้าเขานะครับ ก็คือสูงสุดไม่เกิน สองพัน เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า maximum หรือว่าค่า max length ของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ค่าสูงสุดเท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หรืออย่างเช่นตัวเนี้ยย่านสูงสุดก็คือ สองพัน มิลลิโวลต์นะครับ ย่านสูงสุดเท่ากับ สองร้อย มิลลิโวลต์ สองร้อย มิลลิโวลต์ก็เท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าย่าน ยี่สิบ โวลต์เนี่ยก็จะกลายเป็น สิบเก้าจุดเก้าเก้า อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเอาแล้ว สิบ แอมป์ในลักษณะนี้หรือว่า หกร้อย โวลต์มันคืออะไรนะครับ มันคือการนับไม่เต็มเขานะครับ ก็คือนับ ศูนย์ ถึง ห้าเก้าเก้า อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นย่าน หกร้อย โวลต์นะครับ เป็นในลักษณะนี้ หรือว่า สิบ แอมป์เนี่ยนะครับ ก็จะนับตั้งแต่ ศูนย์ ไปจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างเงี้ยนะครับ แต่การแสดงผลจะกลายเป็น เก้าจุดเก้าเก้า แอมป์ในลักษณะดังนี้ นี่ก็คือในลักษณะของการนับ แต่ว่าค่านับหรือว่าค่าเข้าสูงสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของ Display หรือว่าในส่วนของการแสดงผลเนี่ยนะครับ มันเป็นในลักษณะของการเขานะครับ หรือว่าวงจรเคาน์เตอร์ในพวกดิจิตอลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูในรายละเอียดกันต่อไปว่ามันไปเข้ายังไงแล้วมันทำงานยังไงนะครับสำหรับดิจิตอลมัลติมิเตอร์เนี่ยนะครับ อ่ะดูในหน้าถัดไป ปกติแล้วเขาบอกว่าลักษณะของมัลติมิเตอร์ดิจิตอลที่เป็นแบบสมัยใหม่เนี่ยนะครับ มันจะมีในส่วนของค่าความแม่นยำนะครับแล้วก็ความทนทานนะครับแล้วก็จะมีความสามารถ อื่นๆ นะครับ ซึ่ง มันสามารถจะแปลงค่าอื่นๆเนี่ยนะครับในที่นี้เขาบอกว่าค่าอื่นที่เป็น สัญญาณที่เราเอาไปใช้ในการตรวจสอบเนี่ยนะครับ โดยแปลงให้เป็นแรงดันแล้วเราก็ตีความหมายนะครับในส่วนของค่าแรงดันของสัญญาณนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าตัวดิจิตอลเนี่ยนะครับ มันจะกำจัดนะครับ กำจัดในส่วนของพวก parallax error ต่างๆ parallax error คือยังไงก็คือพูดง่ายๆก็คือการที่เราดูเข็มมิเตอร์นะครับปกติเข็มมิเตอร์ที่เป็นแบบอนาล็อกนะครับ มันจะมีแถบที่เป็นแถบสีเงินเงินอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วเขาให้เราว่ามองเข็ม เข็มที่อยู่ด้านบนแล้วเงาที่มันทับซ้อนเนี่ยมันตรงกันแสดงว่า parallax error ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ดูมิเตอร์เนี่ยดูด้านข้างฝั่งซ้ายหรือว่าขวาเนี่ยนะครับโดยโดยสายตาเนี่ย มันจะมี parallax error ซึ่งเกิดขึ้นจากการอ่านได้แต่ตัวดิจิตอลมิเตอร์เนี่ยนะครับมันเป็นตัวเลขนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะอ่านฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาขอให้แค่สายตาคุณดีแล้วก็การอ่านตัวเลขไม่ผิดพลาดเนี่ยนะครับ คุณก็จะสามารถกำจัดในส่วนของ parallax error ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับเพิ่มเติมในที่นี้นะครับ เขาบอกว่า enhance นะครับก็คือเป็นการ ที่มันเพิ่มความสามารถที่มันมีอยู่ในส่วนของตัวมิเตอร์นะครับมีอะไรบ้างนะครับ autorange นะครับ autorange ถามว่าไอตัว autorange นี่คืออะไรนะครับ ก็คือเป็นการ ปรับย่านวัดอัตโนมัตินะครับอย่างเช่นมิเตอร์ที่เป็นอนาล็อกเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณวัดแล้วแรงดันไฟเกินนะครับ คุณจะต้องมาทำการปรับในส่วนของตัวมิเตอร์นะครับ หรือแม้ว่าถ้าคุณวัดแล้วตัวค่าแรงดันไฟเนี่ยนะครับมันต่ำมากจนไม่สามารถอ่านได้เนี่ยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วตัวมิเตอร์เนี่ยนะครับ มันจะ ต้องมาปรับถ้าเป็นมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมิเตอร์ในลักษณะ ของ ตัวดิจิตอล นะครับ มันจะเป็นในลักษณะที่ว่ามัน autorange ได้ นะครับอย่างเช่นตัวนี้เขาบอกว่า ถ้าจะไปแสดงนะครับ หนึ่งจุดสองสามสี่ เนี่ยนะครับ ซึ่งในลักษณะเนี้ยตัวเนี้ย มันจะได้ความละเอียดมากกว่า ศูนย์จุดหนึ่งสอง ในลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นในลักษณะของการ autorange นะครับเป็นในลักษณะดังนี้นะครับ อันนี้ก็คือ วิธีการของการ autorange นะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับมีความสามารถอะไรอีกนะครับ กับขั้วไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ หมายความว่าปกติถ้าคุณใช้มิเตอร์แบบเข็มหรือว่าทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันจะมีการใช้งานว่าถ้าเกิดคุณวัดไฟผิดผิดขั้วเนี่ยนะครับ เข็มมิเตอร์จะตีกลับ นะ ก็คือ ในส่วนของมิเตอร์เนี่ยมันจะ เข็มมิเตอร์จะตีทำให้เกิดการเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่เป็นในลักษณะของดิจิตอลอย่างเช่นไฟ ออกมา ห้า โวลต์นะครับ โวลต์ไฟออกมา ห้า โวลต์ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้มิเตอร์วัดผิดขั้วเนี่ยความแตกต่างมันก็คือมันจะขึ้นเครื่องหมายลบที่อยู่ด้านหน้านะครับลบ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือความสามารถนะครับ ก็คือกับขั้วสายอัตโนมัตินะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มีอะไรอีกนะครับ ในที่นี้นะครับมันก็จะมีในส่วนของตัว จำกัดนะครับ ในที่นี้จำกัดในส่วนของกระแสที่ใช้ในการทดสอบ นะครับว่า จะยอมให้กระแสไหลผ่านเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากมันเป็นวงจรดิจิตอลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการ ใช้ค่าที่เหมาะสมกับค่าความต้านทานที่เราจะวัดหรืออุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์ต่างๆก็ได้นะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ sample and hold นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของตัว มิเตอร์ที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ คือคุณสามารถค้างค่าตัวเลขเนี่ยนะครับ ค่าไว้ได้เป็นค่า คุณอาจจะใช้ค่า max นะครับ เป็นในลักษณะนี้ อย่างเช่น สมมุติผมจะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าคุณมีค่าสัญญาณไซน์เข้ามาเนี่ยนะครับ ในลักษณะอย่างนี้ ค่าที่คุณจะ holding หรือว่าคุณจะถือเก็บไว้เนี่ย คุณอาจจะถือค่า hold ที่ค่า max ก็ได้ตัวเนี้ย ค่า max มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิด max มีค่าสูงกว่าค่าเดิมเนี่ย มันก็จะ hold เก็บไว้อะไรในลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยปกติถ้าเป็นเข็มมิเตอร์ บางรุ่นหรือว่าเป็นดิจิตอลตัวทีเป็นอนาล็อกนะครับ มันจะเป็นในลักษณะของการ ถ้าอนาล็อกนี่จะเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เป็นค่าเฉลี่ย ไม่ใช่ค่า max นะครับ เป็นในลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีนะครับของเครื่องมือวัดที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับ